Doctor with what ปะ
Huh?
Doctor and
Patient.
My patient today. เบิ่งพี่น้อง ยาพ่อใหญ่ อันนี้เป็นแอสไพรินนะคะ พวกยาเกี่ยวกับเลือดหมดเลยนะคะ เมื่อคืนนี้มีข่าวมาบอกทุกคนนะ ลาวล้มนะคะ ลาวบ่บาลานซ์พ่อใหญ่นะ เรายืนแล้วเรามักล้มลงไปข้างหลังอะนะพี่น้อง ดีแต่ว่าไอ้ดึงเสื้อเราทัน อันนี้เราจะจัดยานะ ยาก็จะมียาตอนเช้า ตอนเช้า 4 เม็ด ตอนเย็น 2 เม็ดนะคะ นี่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงกว่าเนาะ จัดยาใส่กล่อง